พี่น้องอ่ะหมูแดงข้าวแลงนำกันพี่น้องมื้อน่ะมีอย่างแน่กะมีเมนูหลายอย่างเลยพี่น้องนะไปมาน้ำกันพี่น้องเว้ย นี่พี่น้องมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยย่างกุ้งพร้อมเด้บาร์บีคิวกุ้ง บาร์บีคิวไก่ นี่ อุ้ยแนวกินพี่น้องเอ้ยครับ กับขอพนักงานแต่ไหนล่ะพี่น้องนี่นะ บ่แม่นธรรมดามาแต่ไป ล่ะอุ้ย บาร์บีคิวไก่ โอ้โหพี่น้องเป็นยังไง แต่แซ่บอยู่นี่แหละพี่น้องเนาะคุณเอา ท้าซอสไปเลยนะพี่น้องเด้อ นี่เชฟเป็นกระลาปลากระป๋องเลยพี่น้อง นี่ครับทอดท้องปลาไซมอนกับหัวปลาพี่น้องอาปากซาวาย <laughs> ครับอันนี้ก็แม่นซุกเล็กกุ้งนั่นแหละพี่น้องนี่ ซุกเล็กกุ้งพี่น้องนี่ เป็นยังไงจะแซ่บอยู่นี่นะพี่น้องเนาะซุกเล็กกุ้ง นะครับมารอน้ำกันนะพี่น้องเนาะอยู่จากในมันก็แล้วดอกกำลังมากินมาอยู่มากินน้ำกันมาเถอะดอก เพื่อพี่น้องอุ้ยเป็นตาสอนมาพี่น้องเราอยู่นะกินเพื่อ
กูนั่งเลยวันนี้
บาร์บีคิวไก่ ไก่ย่างเกาหลี เป็นยังไงครับพี่น้องพี่น้องย่างออกมาแล้วครับเด้อลาดเลยซอสยามาซ่า โอ้ยเป็นตาแซ่บได้เลยพี่น้องเนาะ หอมกลุ่มพี่น้องเลย นี่ครับซุปเล็กกุ้งก็เรียบร้อยแล้วครับเนาะ ทอดหัวปลาไซมอน นี่ลาบปลากระป๋อง นี่ครับไฮไลท์ของเขาก็นี่แหละครับเนื้อย่างเกาหลีนี่แหละ ภาพรวม ครับอันนี้มันเรียบร้อยแล้วครับเนาะอุ้ยพี่ปอยแม่เพีย เตรียมล่าจออายะเลยพี่น้องเว้ยนี่ ซุปเล็กกุ้ง ไซมอนหัวทอดเบ้อเลยพี่น้องเวลา ไปลองมืออ้าปากซาวาอยู่ นี่ลาบปลากระป๋องอีกโอ้ยตกเล็กมา อุ้ยบาร์บีคิวเลยพี่น้องเนี่ย
อยากกินน้ำเน่มันคือบ่ให้เรากินน้ำเน่
มาไหนมา
มันไงให้กินกับผู้เดียวเลย
นี่บาร์บีคิวกุ้งเนี่ยพี่น้อง
เฮ้ย พี่น้องเขาบ่ให้ผมกินน้ำเน่
แล้วซุปเล็กกุ้งเนี่ยพี่น้อง
เอาละโอ้ก็ติดลงมาแล้ว กูก็ได้หน่อยเนี่ย
นี่ครับซุปเล็กกุ้งตัวเป็นตัวเลยนะพี่น้องเนี่ย ค่อยเป็นตัวเล่นนะ
ก่อนเป็นตัวได้ไหม ข้าวเหนียวปั่นน้อยๆน่ารักอ่ะ แค่ชามก๋วยเตี๋ยวเอง โอ้ย
น่ากินไหมพี่น้องครับ
เลย ให้เพี่ยด่าแล้วหรอก ฟันแข้งฟันขาเลยเนี่ยเชือก
โอ้
ว่าแล้วกระป๋องเนี่ยมันก็ต้องมาเดินแต่นี่เพียเลย
เล็กกุ้งก่อน กุ้งมันโตมันโตแล้วฮะ จะกินอะไรพี่น้องไหม ลาบปลากระป๋องนี้ หวาน หลายมันกินยัง
ไอ้ร้านเนี่ยไม่รู้มันชาร์จโทรศัพท์แบงค์นอนหรือเปล่าไอ้ดำมันเดินผ่านไปมันย้อนกลับมานะไอ้คนในร้านมันออกมานะมันไปเลย น่าจะ
คนนอกเขามายืมเขามายืมเลย
ไม่รู้ นะ โอ้มันเดินรู้กระเป๋าเนี่ยมันคนเดินผ่านนี่แหละพี่ เดินสูบบุหรี่พวกมานะผมก็มองอยู่มันเลยเนี่ยมาถึงหน้าประตูเนี่ยมันย้อนกลับมาอยู่พี่ไอ้คนในร้านน่ะไอ้พวกเด็กมันออก
อ๋อเขา
มันก็เลยไปเลย ยังไปเตะถูกลังโฟมก่อนนะ เผลอได้ไอ้พวกเหี้ย
เจ้าลำบากไปชื่อบ่ะ
โอ้โหมักหลงที่ไก่ไก่กุ้งเบื่อ กินไก่ขาวเลยสิสวยตายหา
โอ้สุกในกุ้งไหมเผ็ดที่ดีพี่น้องเลย
ก็จะผัดข้าวใส่กุ้งแล้วกูเบื่อแม่ ยำปลาป๋องแม่งดีกว่าเผ็ดๆแล้วนะ ว่าจะซื้อหมูที่เจ็บแล้วไม่ซื้อแม่ ว่าจะให้มันวิ่งก่อนให้
ลำเตี้ย
มันมีตัวมัดหรอพี่เจ๋ไม่อยากซื้อ ไปซื้อที่นี่
ส่งเลยกุ้ง ครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะพี่น้องมึง